วันนี้ก็มาพบกับหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้หมอจะมาทำนายดวงการงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับท่านที่เกิดราศีธนูนะครับคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบห้า มกรานะครับ เราจะมาดูว่าดวงการงานของท่านประจำเดือนมีนานี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาอธิษฐานไปพร้อมกันนะครับ ท่านที่เกิดราศีธนูคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบห้า มกรานะครับขอให้ไพ่ช่วยทำนาย ดวงการงานของท่านประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถ้าดวงการงานของท่านดีขอให้ไพ่ออกมาดีนะครับ หมอจะขอเป็นตัวแทนให้กับท่านที่เกิดราศีธนูนะครับในการจับไพ่ขึ้นมาสิบใบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมกันนะครับใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก ใบที่เจ็ด ใบที่แปด ใบที่เก้า ใบที่สิบ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับว่าดวงการงานของท่านประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับว่าดวงการงานของท่านที่เกิดราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใบแรกนะครับ ท่านได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะครับ ไพ่เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ของคนทำงานขยันขันแข็งนะครับเป็นคนเก่งคนมีความสามารถนะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านก็ได้รับผล ตอบแทนนะครับหรือกำไรนะครับในระดับหนึ่งนะครับกำลัง พักหรือกำลังมองที่จะขยับขยายว่าจะ ลงทุนยังไงต่อไปนะครับก็เป็นไพ่ที่ดีนะครับขึ้นไพ่เหรียญการงานของท่านก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ใบที่สองท่านได้ Page of Swords นะครับท่านได้เด็กถือดาบนะครับไพ่เด็กถือดาบเป็นไพ่ของ คนที่ค่อนข้างจะมีความ ดื้อรั้นนะครับเอาแต่ใจตัวเองนะครับเป็นคนที่ มีพลังเยอะนะครับเป็นคนที่ทำงานที่ต้องใช้แรงและจะจะดีนะครับไพ่ใบนี้นะครับแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเป็นไพ่ปัญหาอุปสรรคนะครับแต่ก็ไม่ได้ปัญหาอุปสรรคใหญ่โตมากมายนะครับก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในการทำงานบ้างนะครับเป็นปัญหาข่าวไม่ดีอะไรแบบนี้ครับก็ถือว่า เราต้องมาดูใบที่สามต่อนะครับไพ่ใบที่สามท่านได้ไพ่ หกเหรียญนะครับไพ่หกเหรียญเป็นไพ่ทานบารมีนะครับเป็นไพ่ของการเสียสละไพ่ของการให้นะครับหลายๆท่านก็อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือท่านในเรื่องหน้าที่การงานนะครับหรือว่าท่านถ้าต้องการไปขอความช่วยเหลือนะครับก็จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือท่านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับไพ่ใบนี้หรือว่ากู้ยืมก็ได้นะครับท่าน ขาดสภาพคล่องอาจจะไปกู้ยืมได้อะไรนี้สำหรับธุรกิจกิจการบางท่านนะครับ ท่านได้ไพ่เก้าเหรียญนะครับใบที่สี่ไพ่เก้าเหรียญเป็นไพ่ของเศรษฐินีเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์นะครับผู้หญิงเก่งมีความสามารถนะครับเป็นผู้บริหารหน่วยงานนะครับ ท่านชอบ อิสระนะครับท่านรักธรรมชาตินะครับไพ่ใบนี้ถ้าใครได้ก็เป็นผู้หญิงเก่งนะครับเป็นไพ่ที่แบบ เงินเยอะนะครับเก้าเหรียญ ตอนนี้ท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ยเดือนมีนาเนี่ยเรื่อง สภาพคล่องถ้าดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหานะครับเพราะตัวตนก็ขึ้นเจ็ดเหรียญนะครับและไพ่ partner หุ้นส่วนคู่ครองท่านก็ขึ้นเก้าเหรียญนะครับท่านน่าจะไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นไพ่หกเหรียญหมอมองว่าอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากท่านมากกว่าท่านไปขอความช่วยเหลือคนอื่นนะครับก็ดูตามกำลังความสามารถนะครับ ไพ่ใบที่ห้าท่านได้ไพ่สามไม้เท้านะครับเป็นไพ่ที่ดีเรื่องเรื่องงานอีกใบหนึ่งนะครับท่านอาจจะขยับขยายธุรกิจกิจการนะครับการงานท่านมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วลงหลักปักฐานได้ถึงสามไม้เท้าแล้วกำลังมองที่จะขยับขยายธุรกิจกิจการไปในอนาคตนะครับ ไพ่ใบที่หกท่านได้ไพ่ The Devil นะครับไพ่ The Devil เป็นไพ่ของซาตานนะครับเป็นไพ่ของกามกิเลสทั้งหลายนะครับความไพ่ของความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะครับ หรือว่าถ้าเป็นธุรกิจก็ออกแนวเทาๆนิดๆก็จะเป็นไพ่ใบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ท่านระวังนะครับจะมีธุรกิจสีเทาเข้ามาพัวพันอยู่รอบตัวท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระวังนิดหนึ่งก่อนจะทำอะไรก็ตั้งสติดีๆนะครับแต่ถ้าใครที่ทำมาค้าขายไพ่ใบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับก็จะทำให้มีลูกค้าติดใจใน สินค้าของท่านนะครับ คือท่านสามารถโน้มน้าวใจคนได้ได้โดดเด่นมากในเดือนนี้นะครับ นักขายนักพูดนักเจรจาจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าท่านมีพลังในการเจรจาโน้มน้าวนะครับในการดึงดูดนะครับโดยเฉพาะเพศตรงข้ามนะครับ ค้าขายอาหารเครื่องดื่ม น้ำเมาน้ำ พวก อาหารจะโดดเด่นมากนะครับลูกค้าจะติดใจในรสชาติอาหารของท่านแวะเวียนมาให้การ สนับสนุนนะครับ ไพ่ใบที่ เจ็ดนะครับเป็น The Judge ไพ่ Judgment ไพ่คำพิพากษานะครับไพ่ คำตัดสินการประกาศข่าวนะครับศาลนะครับเป็นไพ่ของเวรกรรมนะครับเป็นไพ่ที่ว่า เหตุดีผลก็จะดีนะครับหรือว่าไพ่อะไรที่บางอย่างเนี่ยมันจะถูกเปิดเผยออกมานะครับในเรื่องการทำงานของท่านก็ ให้พึงระวังนะครับถ้าเรา ทำเหตุดีไว้ก็จะดีได้รับผลนะครับแต่ถ้าเหตุที่ท่านทำไว้ไม่ดีไม่ซื่อตรงซื่อสัตย์ก็จะถูกเปิดเผยออกมานะครับหรือว่าอาจจะโดนคำพิพากษานะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็จะบอกว่าใครในหลายอย่างเนี่ยมันจะถึงที่สุดนะครับมันจะถูกเปิดเผยออกมาหรือถูกตัดสินนะครับอะไรที่มันค้างคาอยู่ในอดีต ไพ่ใบที่แปดนะครับเป็นไพ่ The Lover นะครับเป็นไพ่แห่งว่วงแห่งรักนะครับเป็นไพ่คนเด่นคนดังคนดังประจำออฟฟิศประจำหน่วยงานนะครับเป็นคนมีชื่อเสียงพวกดารงดาราก็จะเป็นที่ชื่นชอบนะครับ ไพ่วีนัสนะครับเป็นไพ่ของ คนที่ ทำอะไรที่ต้อง การความ แฟนคลับต้องอะไรแบบนี้ครับจะมีคนติดตามท่านเยอะนะครับยูทูบเบอร์นะครับหรือว่า คนที่ ต้องใช้ความสวยความงามต้องใช้แรงเขาเรียกแรงดึงดูดอะไรพวกนี้ไพ่ใบนี้ก็จะโดดเด่นนะครับ จะทำให้ท่านเนี่ย มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือนะครับมีคนรักเยอะแยะมากมายนะครับเป็นคนเด่นคนดัง แล้วก็ยินดีอีกนะครับท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ยท่านได้ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับมาด้วยนะครับไพ่เดอะซันนะครับไพ่แห่งความมีชื่อเสียงนะครับไพ่แห่งความสำเร็จนะครับการงานที่ท่านมุ่งหวังปรารถนา ท่านราศีธนูหลายๆท่านจะได้ในสิ่งที่ปรารถนานะครับ ได้มีชื่อเสียงได้มี ความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ได้เงินได้ทองนะครับก็เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะครับไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับแล้วนะครับสำหรับ The Sun จะให้คุณให้ ในสิ่งที่ท่านมุ่งหวังปรารถนาให้มันประสบความสำเร็จได้นะครับ ใบสุดท้ายนะครับใบที่สิบท่านได้ไพ่แปดดาบนะครับ แปดดาบให้เป็นไพ่ที่แบบบอกถึงว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้เป็นได้ดังใจที่เราคิดทั้งหมดนะครับ บางทีเราก็ต้องรู้สึกอึดอัดบ้างนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเหมือนกับเราอยู่ในข้อจำกัดอะไรบางอย่างนะครับที่เราโดนปิดตาโดนมัดมืออยู่ท่ามกลางดงดาบนะครับ ก็มันสื่อถึงว่าบางครั้งการขยับตัวมันยุ่งยากมากนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าการขยับตัวของเราแล้วเนี่ยเราจะไปเดือดร้อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับก็มีข้อจำกัดอยู่ ก็ในดีมีเสียในเสียมีดีนะครับก็ ไพ่โดดเด่นท่านเยอะมากนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับไพ่ชุดเมเจอร์ก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับแต่แค่ท่านต้องระวังนะครับท่านอาจจะ ไปทำงานอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงนะครับอาจจะมีใครมาชักจูงท่านไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงนะครับแล้วทำให้ท่านเกิด ความรู้สึกอึดอัดนะครับขัดข้องนะครับท่านรู้สึกว่ามันจะทำให้ท่านเดือดร้อนได้นะครับในเมื่อท่านรู้สึกก็ พยายามนะครับหลีกเลี่ยงนะครับอะไรที่มันเป็นอบายมุขนะครับอะไรที่มันเป็นธุรกิจสีเทานะครับอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยงก็พยายามหลีกเลี่ยงเสียนะครับ ก็ ให้ระวังนะครับความโลภตรงนี้แหละจะทำให้ท่านเนี่ยผิดพลาดได้ในการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ต้องระวังให้มากๆนะครับโดยเฉพาะความเสียหายเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีไพ่ Judgment มาด้วยเนี่ยถ้าท่านไปทำอะไรที่มัน เป็นสีเทาๆเป็นอะไรที่ไม่ดีไม่ถูกต้องเนี่ยเวรกรรมมันจะตามทันท่านได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ มีนานี้นะครับ ถ้าเกิดมีใครมาชวนท่านลงทุนในธุรกิจที่มันเสี่ยงเสี่ยงผิดกฎหมายอะไรพวกนี้นะครับเทาๆเนี่ยขอให้ท่านนึกถึงคำหมอนะครับว่าวันหนึ่งท่านต้องใช้กรรมนะครับไพ่ Judgment มันเตือนท่านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยงก็อย่าไปยุ่งกับมันนะครับโดยเฉพาะธุรกิจที่มันเป็นสีเทาๆนะครับเทาวันนี้แต่อาจจะทำให้ท่านเดือดร้อนในวันหน้าได้นะครับในเมื่ออนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนนะครับแล้วก็ท่านเองก็รู้สึกได้ด้วยตัวท่านเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เนี่ยก็ให้ท่านระวังเอาไว้นะครับเพราะว่า มันอาจจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ท่านได้แต่โดยรวมๆท่านจะดีมากเลยนะครับยังไงยังไงหมอเชื่อว่าโอโอกาสที่ท่านจะ เสียหายผิดหวังผิดพลาดนี่มันน้อยนะครับถ้าเทียบกับ ดวงที่ท่านจะดีมากกว่าชื่อเสียงเงินทอง ไหลมาเทมานะครับธุรกิจการงานของท่านเนี่ยมันจะโดดเด่นมากกว่าที่จะเสียหายนะครับหมอมองว่าราหูจะให้คุณกับท่านใช่มากกว่านะครับชักนำลูกค้าชักนำชาวต่างชาตินะครับนักลงทุนต่างชาติมาให้ท่านนะครับต่างถิ่นต่างแดนได้นะครับไพ่ราหูไพ่เดวิลนะครับ อาจจะมีคนมาให้ทุนท่านนะครับในทำธุรกิจกิจการนะครับร่วมทุนกับชาวต่างชาติต่างภาษานะครับ ก็มีโอกาสนะครับมันเป็นโชคชะตาของท่านนะครับไพ่เวรกรรมมันขึ้นนะครับมันเป็นไพ่ของสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับ บางครั้งเนี่ยเราไม่คิดว่ามันจะได้มันก็ได้บางครั้งเราคิดว่ามันได้เห็นเห็นมันก็อาจจะไม่ได้นะครับมันเป็นไพ่แห่งความพลิกผันนะครับไพ่จัดเมนนะครับแต่ยังไงชื่อเสียงโด่งดังมาแน่นอนนะครับคนดังประจำซอยจะทำธุรกิจอะไรก็จะเป็น ที่กล่าวฝันถึงนะครับเป็นที่โดดเด่นนะครับ The Sun อีกต่างหากดีที่สุดแล้วครับในสำรับเงินทั้งแปดเหรียญเก้าเหรียญนะครับทำยังไงท่านก็บางท่านก็อาจจะได้ทรัพย์สินมรดก ได้ที่ดินได้อสังหาริมทรัพย์หรือทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็จะโดดเด่นนะครับเงินทองไหลมาเทมาก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับระวังนิดหนึ่งอย่าทำอะไรที่มัน กล้าได้กล้าเสีย คืออย่าเสี่ยงดีที่สุดนะครับอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยงออกผิดกฎหมายนี่ยิ่งต้องระวังนะครับ ถ้าท่านทำไปเดี๋ยวมันจะทำให้ท่านเดือดร้อนในอนาคตได้นะครับเพราะว่าจัดเมนต์บอกอยู่แล้วเวรกรรมมีจริงนะครับ สุดท้ายก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับถือว่าเป็นราศีที่ดีอีกราศีหนึ่งสำหรับเดือนมีนาเรื่องงานโดดเด่น The Sun ขึ้นนะครับ The Lover นะครับ Judgment นะครับเงินทองเจ็ดเหรียญเก้าเหรียญเยอะแยะมากมายนะครับใครขาดสภาพคล่องก็ไปขอกู้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปขอ ช่วยเหลือได้นะครับ ขยับขยายการงานหลายๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบประมาณนี้นะครับ ฝากช่องหมอด้วยนะครับ หมอเสรี ยิปซีพยากรณ์นะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับหมอในทำการทำคลิปดีๆออกมานะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ